สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์ วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
เรื่องนี้ครับ เรื่องแกงส้ม
แกงส้มนะครับ
มีร้านแกงส้ม
ชื่อชื่อร้านอะไรครับ ชื่อร้านครับ
แกงส้มแป๊ะซะ
อ่าชื่อร้านเป็นเอกนะครับ
หรือแกงส้ม
by เจ๊แมวนะครับ แกงส้มแป๊ะซะพริกแกงทำเองนะครับ
มีอาหารว่าง
โอ้โอ้อันนี้อาหารบ้างไม่มีนะครับ มีอะไรบ้างครับ
มีกุ้ง
มีกุ้งใหญ
บวก่ไข่ปลา
ตัวนี้อะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ชมทอดไข่ปลาจ้ะ
ปลาช่อน
ชะอมใช่ไหม
ชมทอดไข่
ไข่ปลา
แล้วก็นี่อะไรครับปลาอะไรครับ
อันนี้เป็นปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อน
ไข่ปลา
อันนี้เป็นไข่ปลา
ปลาบวกชะอม
ไข่ปลาของปลาอะไรครับ
ไข่เป็นปลาไข่ยี่สกค่ะ ปลาน้ำจืดปลามีเกล็ด
กุ้ง บวกไข่ปลาหกสิบบาท
อ๋อปลายี่สกนะครับ น้ำแกง
ค่ะ
ใส่อะไรบ้างครับ
ก็นี่พี่แกงทำเองจ้ะ ขามค่ะ
ใส่น้ำมะขาม โอ้ต้มต้มครั้งเดียวเลยเหรอครับ
ก็มันทำเป็นชุดค่ะพี่
ทำเป็นชุดเป็นยกเป็นยกนะครับ ขายถุงเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่อันนี้รวมทุกอย่างนี่จะหกสิบถ้าเป็นถุงเล็กนี่จะสี่สิบบาท
รวมทุกอย่างหกสิบ
อ๋อ คือเล็กเหมือนเอาสามถุงนี้มาบวกในถุงนี้
เป็นหกสิบนะครับ ตัวนี้ปลาทูเค็มนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบปรุงเลย
เสาร์เสาร์อาทิตย์ขายที่ประจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประจำ
เปลี่ยนล็อกไปไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
และและจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
จันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ขายท่าเรืออยุธยา วันอังคารขายดินแดง วันพุธหยุด
วันพุธหยุดนะครับอ๋อ
ใช่ แล้วก็วันพฤหัสขายตลาดไทย
โอ้ดีมากเลยครับถ้าผู้ชมติดใจก็จะตามไปเลยนะครับ
เป็นน้ำ
ร้านเป็นเอกนะครับ by เจ๊แมวนะครับ บริเวณร้านร้านอยู่ทางเข้านี่นะครับ ทางเข้าถนนเอ่อประตูใหญ่นะครับ โรงเรียนเทพลีลานะครับ
ช่องไหนอ่ะ
เกตป้าถามว่าลง YouTube ช่องไหนครับ
ไหนครับ
ช่องมีช่องเกตตี้ฟรีสไตล์กับช่องเกตตี้มีโชว์แต่อันนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
เกตตี้มีโชว์นะครับ
ใช่ค่ะ
แกงส้ม แกงส้มแป๊ะซะที่แกงทำเองนะครับ
จ้า
ใช่ใช่เจ๊แมวเลยไหมครับคนนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เจ๊แมวนะครับ น่ารักเหมือนแมวเลยใช่ไหมครับ <laughs> นะครับ ขายขายดีตลอดเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ เมื่อกี้เกตตี้ซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับเป็นกุ้งบวกไข่ปลาสี่สิบบาท
อ๋อสี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเยอะนะครับถ้างั้นเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้านหลังด้วยนะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ